มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวเน็ตชม นางร้าย สวยออร่าแย่งซีน พัคมินยอง เข้าถึงบทบาทการแสดงจนทำให้คนดูอินกันทั่วเอเชียจริงๆนะคะ สำหรับนักแสดงสาวซงฮายุน กับบทบาทนางร้าย จองซูมิน จากซีรีส์เกาหลีชื่อดัง Marry My Husband ที่ถ่ายทอดความน่ารัก และก็ร้ายได้น่าหมั่นไส้สุดๆค่ะ ขณะเดียวกันก็รับคำชมมากมายไม่ว่าจะเป็นฝีมือการแสดงก็ดี ความสวยที่ไร้ที่ติ ซึ่งความจริงแล้วเธออายุจะย่างเข้าวัย สามสิบแปด ปีแล้วนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้ทำให้คนชอบแล้วก็รู้จักซงฮายุนมากยิ่งขึ้น หลายคนเอ่ยปากบอกว่าเธอสวยและมีเสน่ห์ ชวนมองดึงดูดสายตามากกว่านางเอกของเรื่องอย่างพัคมินยองเสียอีกค่ะ ชาวเน็ตชมเปาะนางร้าย Marry My Husband สวยออร่าแย่งซีน พัคมินยอง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ